เอาละครับวันนี้มาอยู่เนี่ยสุราเซิร์ฟสวัสดิ์นะครับวันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการไปโขนหรือเสือนะครับอ่าปกติเราจะไปนี่เลยฟอนเทียป๊าบนี่ไปอุโมงค์นะครับอ่ากดคนนี้เลยลอดอุโมงค์ป๊าบโผล่เสือเลยนะครับอ่าจ้าเอเสือหายไปไหนมันเปลี่ยนที่แล้วนะครับตอนนี้เสืออยู่ที่ประการตะวันออกนะครับแม่เปลี่ยนซะมึนเลยนะครับใช่ไหมครับตาละว้าไปเลยอ่าพอถึงนี้ปั๊บนี่นะครับวาร์ปนี้นะครับเสือเสือกับโขนนะที่เดียวเลยครับตรงนี้เลยบางคนนี่บางคนนี่ไปไปไม่เป็นก็มีนะครับอ่าพอถึงจุดนี้ก็น่าจะเดินกันต่อเป็นแล้วนะครับขอบคุณครับ